พลพรรค นักปรุง
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ คุณผู้ชมครับ ผมเชื่อนะครับว่าของหวานก็เป็นเหมือนของขวัญนะครับ เรามักจะรับประทานของหวานในเวลาที่เราอยากให้รางวัลตัวเองใช่ไหมครับ ดังนั้นเรื่องของหน้าตาความสวยงามของของหวานที่เรารับประทาน จึงเป็นเรื่องที่สำคัญครับ ณวินาทีนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องรู้จักคัพเค้กครับ ผมได้รับการแนะนำจากแฟนๆของรายการ บอกว่าให้ทำคัพเค้กในรายการสิ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับ ผมจึงรวบรวมสูตรคัพเค้กที่มีไอเดียสร้างสรรค์ต่างๆ มากมาย มาแบ่งปันกับคุณผู้ชมครับ เค้กเนื้อนุ่มที่มีกลิ่นหอมของราสเบอร์รี่และก็ส่วนผสมของเนื้อลูกพีชสอดไส้ด้วยแยมราสเบอร์รี่ รสชาติที่เข้ากันได้ดีเหลือเกินครับ กับพีชเมลบ้าคัพเค้กมูสช็อกโกแลต นำมาอบในถ้วยคัพเค้กผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเค้กที่เนื้อนุ่มเหลือเกิน หน้าแตกตัวก็ยุบลงไป แต่มีรสชาติที่ละมุนลิ้น ช่างเข้ากับไอศครีมวานิลาได้ดีที่สุด และนี่ก็คือช็อกโกแลตมูสอบกับไอศครีมวานิลา เชอร์รี่โค้กรสชาติซาบซ่าถูกนำมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเค้กช็อกโกแลตเนื้อนุ่ม แต่งหน้าด้วยเมอแรงสวยงามกับช็อกโกแลตคัพเค้กเชอร์รี่โค้ก อาจจะไม่ได้หวานในเรื่องของรสชาตินะครับ แต่จะต้องบอกว่าพาสต้าสไตล์อเมริกันที่มีส่วนประกอบหลักเป็นชีสเยิ้มๆเนี่ยครับ และสำหรับเส้นพาสต้าที่เราใช้ในเมนูมักกะโรนี and cheese เนี่ยนะครับ ตัวนี้ฮะเหมาะฮะ มันจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นปล้องสั้นๆ เหมือนมักกะโรนีที่เป็นข้อนะครับเขามีชื่อว่าชิฟเฟอรี่ริกาตินะครับ ถ้าจำไม่ได้ดูที่หมายเลขก็ได้ หมายเลขของเขาหมายเลข 50 นะครับ เปิดเตาอบที่ 180 องศาเซลเซียสครับ หลังจากนั้นเราก็เตรียมพิมพ์คัพเค้กกระดาษ 12 พิมพ์ ตั้งน้ำเพื่อต้มเส้น ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยครับ ตามด้วยเส้นพาสต้าของเรา และสำหรับเส้นตัวนี้นะครับ เราใช้เวลาในการต้มให้ได้ระดับ al dente อยู่ที่ 9 นาทีครับ ในระหว่างนี้นะครับ เราทำตัวซอสชีสนะครับ ผมใส่นมลงในหม้อครับ ตามด้วยแป้งข้าวโพดนะครับ เราคนให้เขาเข้ากันก่อนครับ พอแป้งข้าวโพดละลายดีแล้ว ก็ตั้งความร้อนได้เลยครับ เราก็จะตีไปเรื่อยๆนะครับ พอเดือดดีแล้วเราลดไฟลงต่ำๆเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะปรุงรสครับ ใส่มัสตาร์ดลงไปครับ ตามด้วยลูกจันทร์ป่น แล้วก็เกลือ พริกไทย หลังจากนั้นนะฮะปิดความร้อนเลยครับตอนนี้เราไม่ต้องใช้ความร้อนแล้วนะครับผมจะขูดชีสนะฮะเชดดาร์ลงไป100 กรัมครับ แล้วก็คนให้เข้ากันครับเส้นพาสต้าของพลได้แล้วครับ เอามารวมกับ ชีสซอสนี่แหละครับ นอกจากนั้นนะครับสำหรับ มักกะโรนีแอนด์ชีสสูตรนี้นะครับผมยังเพิ่มคุณค่าด้วยเกล็ดขนมปังนะครับซึ่งเกล็ดขนมปังที่พลเลือกใช้ดูนิดนึงนะฮะจะสังเกตนะครับว่าเกล็ดของเขาจะใหญ่และสีของเขาจะขาวแต่ขาวอย่างเงี้ยเชื่อไหมครับว่าไม่มีสารฟอกขาวนะครับเขาทำจากแป้งสาลี 100% เลยครับเดี๋ยวเราจะใส่เกล็ดขนมปังส่วนแรกลงไปก่อนนะครับสัก4ช้อนโต๊ะนะครับเสร็จแล้วนะครับก็เคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ ผลขูดชีสโรยหน้าอีกเล็กน้อยครับ แล้วก็โรยด้วยเกล็ดขนมปังอีกเล็กน้อยเช่นเดียวกันครับเอาละครับเตาอบของผมก็พร้อมแล้วนะครับตอนนี้เราอบมักกะโรนีแอนด์ชีสคัพเค้กของเรานะครับเป็นเวลา15 นาทีครับ เรียบร้อยแล้วครับหน้าของเขาสีสวยเลยครับ แต่งหน้าด้วยพาสเล่สวยๆนะครับและนี่ก็เป็นคัพเค้กสูตรแรกแบบคาวให้เราได้รองท้องก่อนที่จะไปหวานนะครับกับมักกะโรนีแอนด์ชีสคัพเค้กครับ
พลพรรคนักปรุง
กลิ่นหอมของพีชและกราสเบอร์รี่เป็นองค์ประกอบที่เข้ากันได้อย่างดีเหลือเกินครับเมื่อถูกนำมาเป็นไอเดียของรสชาติคัพเค้กเพิ่มเติมส่วนประกอบของครีมและแยมราสเบอร์รี่ลงไปจึงออกมาเป็นพีชเมลบ้าคัพเค้กครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาร่อนของแห้งกันก่อนนะครับของแห้งเราจะมีแป้งอเนกประสงค์ส่วนหนึ่งแล้วก็แป้งเค้กส่วนหนึ่งผสมกันได้เลยนะครับนอกจากนั้นก็จะมีผงฟู มีเกลือครับผมก็ใส่ลงไปเล็กน้อยนะฮะแล้วก็นำทั้งหมดไปร่อนเข้าด้วยกันครับเราจะเอาเนยไปตีกับน้ำตาลครับผมใส่เนยลงในโถผสมเลยนะครับใช้หัวตีใบไม้นะฮะแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปครับ ตีให้เข้ากันดีครับ ใส่ไข่ลงไปนะครับเราใช้ทั้งหมด2ฟองแต่เราจะใส่ลงไปทีละฟองครับ พอส่วนประกอบเข้ากันดีแล้วนะครับถึงใส่ฟองต่อไปครับผมจะใส่กลิ่นราสเบอร์รี่ลงไปเพื่อตอกย้ำความเป็นพีชเมลบ้าด้วยนะครับเราใช้กลิ่นราสเบอร์รี่ทั้งหมด1ช้อนชาครับคุณผู้ชมลองดูนะครับเวลาที่เรามีส่วนผสมของน้ำและแป้งเราจะใส่สลับกันครับแล้วก็ใส่แป้งส่วนที่1ลงไปครับ พอเขาเข้ากันดีแล้วผมก็ใส่น้ำลงไปนะครับครึ่งหนึ่งครับพอเข้ากันดีอีกครั้งนะครับก็ของแห้งอีกเศษ1/3ครับ พอเข้ากันดีแล้วก็ของเหลวที่เหลือนะครับ แล้วก็จบด้วยของแห้งส่วนสุดท้าย รวมตัวกันดีก็ใช้ได้แล้วนะครับสุดท้ายนะครับเราก็จะใส่ส่วนประกอบของลูกพีชในน้ำเชื่อมนะฮะที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไว้ลงไปครับคนให้เขากระจายทั่วดีครับแล้วก็ใส่ในถ้วยคัพเค้กของเราได้เลยครับ เอาเข้าอบนะครับเป็นเวลา 25 นาทีครับ เอาละครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาออกมาพักให้เขาเย็นลงนะครับคุณผู้ชมนอกจากนั้นเนี่ยผมจะ สอดไส้นะครับของแยมราสเบอร์รี่ลงไปด้วยเพื่อตอกย้ำความเป็นพีชเมลบ้านะครับจะต้องบอกว่าอยากให้เลือกแยมตัวที่พลใช้เนี่ยครับคุณผู้ชมเพราะลองอ่านดูนะฮะข้างล่างออร์แกนิกออร์แกนิกนี่หมายความว่าเขาใช้ราสเบอร์รี่ที่ปลูกด้วยวิธีเกษตรอินทรีย์นะครับเวลาที่เราทานแล้วเราก็มั่นใจว่าดีต่อสุขภาพไม่มีสารเคมีใดๆแน่นอนที่สำคัญนะครับราสเบอร์รี่อุดมไปด้วยวิตามินซีที่สูงและก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยครับ แล้วก็เอาเนื้อเค้กนะครับที่เราเก็บไว้เนี่ยครับแปะกลับลงไปครับ ผลตีครีมนะครับกับน้ำตาลไอซิ่งครับ แล้วก็บีบลงไปนะครับ บนหน้าคัพเค้กของเราครับ แต่งหน้าด้วยน้ำตาลสวยงามแบบที่คุณผู้ชมชอบนะครับเราไม่ควรเก็บเกิน2วันนะครับเนื่องจากคัพเค้กสูตรนี้มีส่วนประกอบของผลไม้สดด้วยครับและนี่ก็คือพีชเมลบ้าคัพเค้กครับ เคยได้ยินชื่อของบอสตันครีมพายไหมครับบอสตันครีมพายไม่ได้มีลักษณะเป็นพายแต่อย่างใดแต่เป็นชื่อของเค้กที่ผ่าครึ่งใส่ไส้ครีมตรงกลางแล้วก็ราดด้วยช็อกโกแลตกานาฉ่ำๆผมจะนำบอสตันครีมพายมาย่อส่วนเป็นเค้กชิ้นเล็กๆให้เป็นคัพเค้กบอสตันครีมพายเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับเตาอบผมเปิดไว้แล้วที่180 องศานะครับเดี๋ยวเรามาร่อนแป้งซึ่งก็จะมีแป้งนะครับ มีผงฟูครับ แล้วก็มีเกลือเล็กน้อยครับ ในการละลายเนยและก็นมเข้าด้วยกันนะครับหม้อที่เราใช้เนี่ยก็มีความสำคัญนะครับเพราะเราไม่ต้องการให้เขาไหม้นะครับดังนั้นผมจึงเลือกใช้หม้อสเตนเลสครับซึ่งหม้อสเตนเลสใบที่ผมใช้เนี่ยครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าเขามีโครงสร้างหนาถึง5ชั้นด้วยกันครับแล้วก็ที่สำคัญเขาใช้ได้กับเตาทุกประเภทนะฮะไม่ว่าเป็น induction หรือว่าจะเป็นเตาไฟฟ้าเป็นเตาแก๊สก็ตามเอาละครับเราค่อยๆให้เนยแล้วก็เจ้านมของเราละลายไปอย่างช้าๆนะครับในอีกส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาตีไข่กับน้ำตาลครับเราใช้ไข่ทั้งหมด3ฟองครับใส่น้ำตาลตามลงไปนะครับแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยกลิ่นหอมของวานิลานะครับซึ่งเราก็ต้องเลือกของดีๆนะครับอันที่ผมใช้เนี่ย สกัดจากวานิลาแท้ๆครับเราใช้ทั้งหมด1ช้อนชาครับ หัวตีที่เราใช้เป็นหัวตีตะกร้อนะครับเพราะว่าเราต้องการอากาศนะฮะ เอาละครับเดินเครื่องได้เลย แล้วครับ พอไข่ไก่ของเราฟูได้ประมาณหนึ่งนะฮะเราก็ใส่ ส่วนผสมแป้งลงไปครับแล้วก็นำไปตีต่อ พอแป้งเข้ากันดีแล้วนะครับเราเร่งสปีดขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ เอาเนยที่เราตั้งไว้นะครับกำลังร้อนๆเลยนะฮะเนยกับนมค่อยๆหยอดลงไปเป็นสายครับ แล้วก็เร่งความเร็วนิดเดียวครับ เรียบร้อยนะครับเราก็เอามาใส่พิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะฮะ เข้าเตาอบครับผม15 นาทีครับ เย่ได้แล้วครับ และในระหว่างที่เรามาพักเค้กของเราให้เย็นลงนะครับเรามาทำส่วนผสมของคัสตาร์ดง่ายๆกันดีกว่าครับเราใช้ไข่แดงทั้งหมด2ฟองครับใส่ไว้ในชามผสมก่อนครับหลังจากนั้นเราก็นำแป้งข้าวโพดและน้ำตาลใส่หม้อครับค่อยๆเทนมลงไปทีละน้อยคนให้เข้ากันดีพอส่วนผสมเริ่มเดือดก็ยกออกจากความร้อนครับเทส่วนผสมประมาณเศษ1/3นะครับลงในส่วนผสมของไข่แดงแล้วคนให้เข้ากันครับหลังจากนั้นก็เทส่วนผสมของไข่กลับลงไปผสมกับส่วนผสมหลักในหม้อนะครับคนให้เข้ากันตั้งไฟต่อจนเดือดอีกครั้งแล้วก็ยกออกจากความร้อนใส่กลิ่นวานิลาเพื่อเพิ่มความหอมครับในการที่เราจะพักคัสตาร์ดให้เย็นลงนะครับถ้าเราปล่อยเขาไว้อย่างนี้ครับหน้าเขาจะแห้งเป็นผิวๆนะฮะให้เราเอาพลาสติกเนี่ยปิดลงไปที่บนผิวหน้าเลยครับพอเย็นลงแล้วเราก็จะมาผ่าครึ่งนะครับ ลักษณะนี้นะครับให้เขาเปิดเป็นลักษณะนี้นะครับ มาทำช็อกโกแลตกานาชกันนะครับหลายวิธีมากครับแต่อันนี้ง่ายๆนะครับผมเอาครีมครับ วิปครีมเนี่ยนะฮะมาตั้งไฟพอเขาร้อนดีแล้วคุณผู้ชมปิดไฟเลยครับแล้วก็ยกออกจากความร้อนใส่ช็อกโกแลตลงไปครับเท่านี้ฮะแต่เราตั้งไฟไม่ได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวช็อกโกแลตจะแตกผสมให้เข้ากัน เรามาประกอบบอสตันครีมพายของเรากันเลยดีกว่าครับ และนี่นะครับก็เป็นหน้าตาของบอสตันครีมพายที่มาในรูปแบบจิ๋วที่พลเรียกว่าคัพเค้กบอสตันครีมพายครับ
นักปรุง
แหมถ้าจะให้เรียกเค้กสูตรนี้ว่าเป็นเค้กก็คงจะไม่ถูกสักเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเค้กสูตรนี้ไม่มีส่วนประกอบของแป้งแต่อย่างใดครับส่วนประกอบของเค้กสูตรนี้มีแค่ช็อกโกแลตครับแล้วก็เนยน้ำตาลแล้วก็ไข่เท่านั้นเองครับความร้อนที่เราใช้อบไม่สูงมากนะครับแค่140 องศาเท่านั้นเองครับเตรียมถ้วยอบคัพเค้กไว้นะครับแล้วก็นำช็อกโกแลตไปละลายโดยการตั้งบนหม้อที่มีน้ำร้อนครับพอช็อกโกแลตเริ่มละลายก็ใส่เนยตามลงไปครับคนให้เข้ากันแล้วก็ยกออกมาพักให้เย็นลง แยกไข่แดงไข่ขาวนำส่วนของไข่แดงลงไปผสมกับส่วนของช็อกโกแลตที่เย็นลงแล้วครับส่วนประกอบของไข่ขาวนะครับเราก็จะเอาไปตีกับน้ำตาลให้ขึ้นฟูนะครับซึ่งถ้าเกิดเราตีไม่เยอะนะครับเราใช้เครื่องตีแบบนี้ครับ handheld mixer นะครับสะดวกสบายครับหัวตีเขาจะมีแบบที่เป็นตะกร้อเพื่อเอาอากาศเข้าไปใช่ไหมครับเอาละครับขึ้นมาจนเป็นลักษณะนี้ฮะเป็นฟองๆนะครับ ไม่มีส่วนประกอบที่หนักๆแล้วใส่น้ำตาลนะฮะลงไปสักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ พอส่วนประกอบเขาหนักขึ้นแล้วนะครับก็ใส่น้ำตาลส่วนที่เหลือลงไปครับ เนียนแล้วนะครับ แล้วก็นำเข้าอบครับ เป็นเวลา 25 นาทีครับ แล้วครับ ถึงเวลาแล้วนะครับ คุณผู้ชมลองดูนะฮะตอนนี้เค้กของเราเนี่ยยังหน้าตาบวมๆอยู่นะครับแต่เดี๋ยวผมจะเอามาทิ้งที่อุณหภูมิห้องนะครับผมเจาะรูตรงกลางเล็กน้อยนะฮะ เห็นไหมครับเนื้อเขาจะเป็นหยุ่มๆนะครับแล้วเราก็ขูดไอศครีมลงไปครับ ง่ายๆเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งของคัพเค้กนะครับกับเมนูช็อกโกแลตมูสอบและไอศครีมวานิลาครับ เหตุผลสำคัญที่ทำให้คนหลงรักคัพเค้กนะครับก็คงจะเป็นเรื่องของความสวยงามใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการทำหน้าคัพเค้กนะครับด้วยบัตเตอร์ครีมให้เป็นรูปดอกกุหลาบสวยๆครับก่อนอื่นนะครับผมต้องบอกว่าอย่างนี้ครับอาวุธสำคัญเลยที่เราจะต้องมีขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือหัวบีบครับเราใช้หัวบีบที่มีลักษณะคล้ายๆหยดน้ำยาวๆแบบนี้ครับซึ่งดอกที่เราจะทำถ้าเผื่อใหญ่ก็ต้องยาวขึ้นใช่ไหมครับ สำหรับหัวบีบของผมเนี่ยผมใช้อยู่ที่ความยาวประมาณ1เซนครึ่งนะครับและสำหรับตัวคัพเค้กถ้าเผื่อสมมุติเราต้องการให้บีบง่ายๆนะครับผมแนะนำว่าเราปาดหน้าเรียบเป็นบัตเตอร์ครีมก่อนก็ได้เพราะว่าบัตเตอร์ครีมก็จะยึดติดกับบัตเตอร์ครีมได้ง่ายนะครับแต่สำหรับคนที่ชอบทำดอกเล็กๆนะครับเราอาจจะต้องอาศัยก้านร่มนะฮะก็จะทำให้เรา หมุนได้ง่ายนะครับ เริ่มจากกลีบดอกด้านในก่อนนะครับเราก็พยายามทำให้เขาเป็นกลมๆครับหลังจากนั้นชั้นที่2เราจะบีบประมาณ3กลีบครับโดยทุกกลีบจะตั้ง90องศากับตัวเค้กนะครับชั้นที่3ก็ประมาณ 3-4 กลีบนี่แหละครับก็ยังตั้ง90องศาเช่นกันชั้นที่4ชั้นที่5ก็เช่นกันครับพอมาถึงขอบด้านนอกนะครับตอนที่เราอยากให้ดอกกุหลาบของเราบานถึงค่อยๆเอียงหัวบีบทีละนิดครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับแต่สิ่งที่ยากคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าคืออะไร เรื่องของการทำความสะอาดหัวบีบนี่สิครับแต่วันนี้พลมีเทคนิคดีๆในการทำความสะอาดหัวบีบมาฝากด้วยครับส่วนมากนะครับเวลาที่เราใช้หัวบีบเราก็มักจะใช้กับสิ่งที่เป็นไขมันนะครับไม่ว่าเนยหรือครีมนั่นเองเพราะฉะนั้นการทำความสะอาดง่ายที่สุดในขั้นตอนแรกน้ำร้อนครับใส่น้ำร้อนลงไปครับไขมันก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดายนะครับและหลังจากนั้นเพื่อขจัดคราบที่ยังติดอยู่ที่หัวบีบของเราเราก็ต้องใช้น้ำยาทำความสะอาดครับและที่สำคัญฟองน้ำในการทำความสะอาดก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับสำหรับฟองน้ำที่ผมเลือกใช้ก็ยังมีคุณสมบัติที่สามารถยับยั้งแบคทีเรียได้ด้วยครับทำให้การทำขนมหรือว่าอาหารของเราเนี่ยมั่นใจขึ้นเยอะเลยครับนี่แหละครับเพราะว่าเรื่องของอาหารการกินนอกจากอร่อยหน้าตาสวยแล้วเรื่องของความสะอาดสำคัญไม่น้อยกว่ากันเลยครับ ช็อกโกแลตคัพเค้กที่แอบมีความทะเล้นซ่อนอยู่ด้วยการใส่รสชาติของเครื่องดื่มเชอร์รี่โค้กลงไปแถมแต่งหน้าด้วยเมอแรงสวยๆรสเชอร์รี่แล้วก็ช็อกโกแลตสวยงามนี่คือช็อกโกแลตคัพเค้กเชอร์รี่โค้กเอาละครับผมจะเอารสเชอร์รี่โค้กมาเป็นแรงบันดาลใจในการทำคัพเค้กสูตรนี้ครับเปิดเตาอบที่180 องศาเซลเซียสครับใช้โปรแกรมไฟล่างไฟบนเตรียมถาดอบมัฟฟินที่รองด้วยกระดาษคัพเค้กประมาณ12ถ้วยครับร่อนแป้งเบกกิ้งโซดาผงฟูและก็เกลือพักไว้ก่อน ส่วนที่จะมาให้รสชาติของโคลานะครับเป็นน้ำเชื่อมรสโคลานะครับเราจะใช้อันนี้นะครับใส่ลงไปผสมกับ ผงโกโก้ครับผมใช้ประมาณ90มิลลิลิตรนะครับหรือประมาณ6ช้อนโต๊ะนั่นเองครับแล้วก็นำมาตั้งไฟเดี๋ยวเราก็จะคนให้เขาละลายเข้ากันดีแล้วก็พักไว้นะครับส่วนของเนยกับน้ำตาลนะครับใส่เนยลงไปในหม้อนะครับ ตามด้วยน้ำตาลครับ แล้วก็ตั้งไฟให้ละลายครับ พอเนยละลายแล้วนะครับน้ำตาลอาจยังไม่ต้องละลายดีไม่ต้องกังวลนะครับเรานำมาใส่ใน เนี่ยครับโถผสมอาหารนะครับใช้หัวตีใบไม้นะครับตีให้เย็นลงประมาณ5นาทีครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ไข่ลงไปทีละฟองตีให้ส่วนผสมขึ้นฟูเล็กน้อยแล้วก็ใส่ส่วนผสมโกโก้ที่ละลายไว้กับน้ำเชื่อมโคลาที่พักไว้ลงไปครับและสำหรับกลิ่นของเชอร์รี่นะครับอันนี้นะฮะผมใช้กลิ่นเชอร์รี่คุณภาพดีเวลาที่เราเลือกกลิ่นเชอร์รี่คุณภาพดีนะครับเราใช้แค่นิดเดียวครับเราก็จะได้กลิ่นหอมของเชอร์รี่ทั่วแล้วผมใช้เพียงแค่2ช้อนชาเท่านั้นเองครับ ส่วนประกอบที่เหลือก็มีแป้งที่เราร่อนไว้นะครับแล้วก็มีครีมเปรี้ยวครับครีมเปรี้ยวก็จะช่วยให้เค้กนุ่มนะครับเราจะใส่ทั้ง2อย่างสลับกันนะครับโดยเริ่มจากของแห้งและจบด้วยของแห้งนะครับดังนั้นผมจึงขอแบ่งส่วนประกอบของแป้งออกมาเป็นประมาณ3ส่วนและครีมเปรี้ยว2ส่วน เอาละครับเสร็จแล้วก็นำเข้าอบนะครับเข้าอบเป็นเวลา25นาทีครับ เอาละครับ เห็นไหมฮะ เค้กจะล้นออกมานิดหนึ่งไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าตัวถาดของเขารับไว้นะครับเดี๋ยวเราพักเค้กให้เย็นลงนะครับระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำเมอแรงรสเชอร์รี่กันดีกว่าครับ ไข่ขาวนะครับอยู่ในโถตีแล้วนะครับก็เอามาใส่เตรียมไว้นะครับใส่หัวตีตะกร้อครับ ยังไม่ตีนะครับส่วนในหม้อนะครับก็มีน้ำกับน้ำตาลทรายนะครับตอนนี้ก็ตั้งไฟเลยครับให้ละลายดีครับน้ำตาลละลายแล้วก็เริ่มเหนียวขึ้นนะครับวัดอุณหภูมิดูพอได้อุณหภูมิที่110องศาเราก็เริ่มเดินเครื่องตีไข่ได้เลยครับค่อยๆหยอดน้ำตาลลงไปเป็นเส้นๆเร่งความเร็วขึ้นตีจนอุณหภูมิของไข่ขาวลดลงและไข่ขาวมีสีที่เงาดีใส่กลิ่นเชอร์รี่ลงไปด้วยนะครับถ้าต้องการสีสันก็อาจจะหยดสีแดงลงไปสักหยดหนึ่งก็ได้ อันนี้เป็นช็อกโกแลต compound นะครับเป็นช็อกโกแลตที่เอาไว้เคลือบหน้าเค้กผมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆละลายง่ายๆครับคุณผู้ชมเข้าไมโครเวฟเวลาที่เราเข้าไมโครเวฟนะครับเราเซตไฟแรงสูงสุดได้เลยครับแต่ประมาณครึ่งนาทีก็พอนะฮะนี่นะครับละลายแล้วก็เอาออกมาคนเล็กน้อยนะฮะ นี่นะฮะผมจะเอาช็อกโกแลตเค้กนะครับที่มีเมอแรงลงไปชุบในช็อกโกแลตนะครับ และนี่ก็คือช็อกโกแลตคัพเค้กเชอร์รี่โค้กครับ
สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงสูตรรายการและเทปรายการย้อนหลัง สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวของเค้กหน้าตาสวยๆที่อยู่ในถ้วยทั้งหมดที่พลนำมาฝากวันนี้นะครับเอาละครับเวลาหมดแล้วครับต้องลาแล้วครับสวัสดีครับผม